เรา
USA ชุดนี้คือมาดูเพราะว่ามีแต่ซูเปอร์สตาร์แบบ
เยอะ
เลบรอนเจมส์
เลมันเจม
สตีเฟนเคอร์รี่ เททัม
เควินดูแลนด์
โอ้โหเอ็มบิดแอนโทนีแอดเวิร์ด
เอ็มบิด แอนโทนี เดวิส
แอน เนปอ เฮียใครวะเนี่ย
ฮอลิเดย์
อ๋อนี่เจ
สวัสดีครับทุกคนวันนี้อยู่กับผม Sydney Channel วันนี้มาทำอะไร
เราได้ทำการซื้อตั๋วมาดูบาสเกตบอล ซื้อตั๋วตอนกี่โมง
ตอนตี 5แล้วก็มาดูเลย
ใช
ตอนตี่ 5เมื่อวานทุกคน
นี่ครับเมื่อวานนะครับ
แล้วก็วันนี้ก็ซื้อแล้วก็มาเลยนะเพราะว่ามันเป็น USA แข่งกับนี่เลย
เสาซูดาน
เซาท์ซูดานนะครับ
ต้องบอกก่อนนะว่า
Showcase ลอนดอนที่นี่ครับ O2 โอเคครับเรา
USA ชุดนี้คือมาดูเพราะว่ามีแต่ซูเปอร์สตาร์แบบ
เยอะ
เวอร์เลบรอนเจมส์
เลมันเจม
สตีเฟนเคอร์รี่ เททัม
เควินดูแลนด์
โอ้โหเอ็มบิดแอนโทนีแอดเวิร์ด
เอ็มบิด แอนโทนี เดวิสอันนี้คือ store นะครับทุกคนเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามีอะไรบ้าง
ขอแวะที่มอลหนึ่งได้ปะ
ฮะ
ขอแวะที่มอล
เกินหน่อยสิว่าอันนี้เราอยู่ตรงไหน
อันนี้ถ้าใครจำได้นะว่าปีแล้วผมอยู่มหาลัยนี้นะครับอันนี้ไม่เคยกลับมาเลยขอเข้าไปดูหน่อย
อันนี้คือมหาลัยนะครับ นี่กลับมาดูมหาลัยตัวเองครับทุกคน
เฮีย เหมือนเดิมเลยวะ
มันผ่านมาปีเดียวก็ต้องเหมือนเดิมอยู่
แต่ตอนนี้ไปกินข้าวกันก่อนดีกว่า
ให้ทุกคนดูบรรยากาศนิดนึงนะครับนี่ เราดูบาร์แล้วคนก็ใส่เสื้อบาร์กันจัดเต็มอยู่
โอ้ เสื้อบาสแพงชิบหาย
เท่าไหร่
120
ปอนด์เหรอ
เออ
ก็เท่ากับเสื้อบอลป่ะ แสดงว่าการตลาดเขาดีนะครับขายเท่ากันโอเคทุกคนก็ ไม่มีอะไรมากวันนี้คือเอาตรงๆนะครับพวกผมอะช่วงนี้เล่นเกม NBA กันนะทุกคน
เล่น 2K
เพราะ ใช่เล่น 2K
2K 24
2024ครับแล้วเพิ่งกลับมาจากยุโรปถึงปุ๊บไถ
ดูฟีดเฟซบุ๊กว่า
ดู feed เฟซบุ๊ก
มีอะไรบ้าง
เจมส์ไถดู feed เฟซบุ๊กใช่ไหมครับแล้วมันก็มีขึ้นว่า USA จะมาแข่งที่
ใช่
O2 อีกหนึ่งวันข้างหน้า
ก็เลย
ก็ตัดสินใจจองมาเลยนะครับแต่ว่า
ซื้อตั๋วไปเลย
อาจจะได้ที่บนๆหน่อยเพราะมันเหลือแต่ที่บนๆแล้ว
ใช่ต้องไปดูว่ามันเป็นยังไงนะเพราะว่าขนาดผมอยู่มอผมอยู่ติดตรงข้ามโอทูไม่เคยมาเลยนะ ไม่รู้ว่าข้างในเป็นยังไงครั้งแรก
นี่ครั้งแรกใน O2 ของผมเหมือนกันนะครับทุกคนแล้วก็ต้องบอกอย่างนี้ก่อนว่าตั๋วเนี่ยเราซื้อปุ๊บปั๊บมันเลยอาจจะแพงนิดนึงในส่วนตัว
ใช่ ทำไปทำไม
<laughs> ใช่เราทำมาทำไมแต่เราทำไปแล้ว
ใช่วันนี้คุณรู้สึกเป็นไงครับมาดูบาสสบายดีไหม
ไม่ค่อยสบายเท่าไหร่
ไม่ค่อยสบายเป็นไรไกลเป็นไร
นอนน้อย
อ๋อ รู้สึกปวด
นอนน้อย รู้สึกปวด
ตรงไหน
หัว
อ๋อโอเค
ปวดหัวนิดนึงก็นอนน้อยแต่ก็โอเคครับไหนเราซื้อมาแล้วเราก็ต้องมาดูนะทุกคนแล้วก็เดี๋ยวเจมส์จะพาเราไปกินข้าวก่อน
ใช่จะพาไปกินร้านเขาเรียกว่าอะไรได้บ้างอ่ะแบบมันเป็น mix Asian อ่ะแต่ว่า เมนูที่อร่อยมีแบบ ผัดไทยกับอาหารอินเดีย
โอเค
แปลกว่ะ
แปลก
ก็ต้องไปดูกันนะว่าเป็นยังไง
โอเคเดี๋ยวไปเจอกันครับ
จัดไป
อันนี้เหรอ
ขออันหนึ่งเดียว
ไปดิบอกเขา เฮ้ยอร่อยอยู่นะ
เอาเลยอ่ะ ตรงนี้เป็นร้านชื่อสกาเลต
ร้านเนี้ยสกาเลตร้านอาหารอินเดีย
ประมาณนั้นแต่มีหลายเมนูที่อร่อยนะอาหารไทยก็อร่อยแต่ว่าที่ผมกินปกติแล้วเนี่ยจะเป็นไม่ผัดไทยก็ butter chicken masala
ผมว่าจะไม่อาหารไทยวันนี้ มาถึงของ อินเดียแล้วก็ต้องกินอะไรอินเดียป่ะอันนี้ครับทุกคนเมนู แล้วเดี๋ยวขอตัวสั่งอะไรกินก่อนทุกคนแล้วเดี๋ยวดูกันว่าร้านนี้เมนูจะเป็นยังไงนะฮะ
นี่นะครับอาหารมาแล้ว
โอ้ อะไรบ้างครับเนี่ย
ออเดอร์ก่อนไหม สโมซาแชทนี่เป็นสโมซาไส้ผักนะครับแล้วก็ราดด้วยซอสโยเกิร์ตซอสมิ้นท์
อันนี้เขา
มีพานิปุริพานิปุริเป็นเหมือนแบบ
นี่นะครับปานิปุริ
แป้งแบบที่เป็นไส้กวงนะไม่มีไส้นะทอดแล้วก็ยัดไส้ด้วยแบบ
มีอะไรบ้างฮะ
หอมมัน
นี่นะครับปานิปุริ
แล้วก็พวก celery อ่ะแล้วก็เวลาเขากินเนี่ยก็คือต้อง dip กับน้ำมิ้นท์มันเหมือนเป็นน้ำแบบผสมใบสะระแหน่ป่ะมิ้นท์คืออะไร
ประมาณนั้น
เดี๋ยวให้ซินนี่กินให้ดูอันนี้ นี่ผัดไทย basic
นี่ basic ครับมีอาหารไทยด้วยที่นี่ขายนะ
ใช่
แล้วก็อันนี้เฟรนช์ฟราย
นี่เป็น เขาให้มานะ
อันนี้นะครับ
คุณสั่งอะไร butter chicken
butter chicken นะครับ
อาหารหลักประจำชาติ UK ให้คุณซิดลองให้ดูหน่อยครับว่ากินพานิปุริยังไง
ปกติกินปานิปุริต้องใช้มือนะทุกคน
ใช่ อาจจะงงว่าน้ำอยู่ไหนน้ำอยู่นี่นะ
อ๋อน้ำอยู่นี่คือในส่วนตัวผมเนี่ยจะชอบเทน้ำเข้าไป นี่ครับทุกคน แล้วก็ กินคำเดียวครับ
เป็นไงบ้างครับในเวลานี้
อร่อยนะแต่รสชาติยังไม่เหมือนที่เท่าอินเดียเลย
แต่ที่อยากให้ชิมมากคืออันนี้คุณหยิบไปหนึ่งแบบเต็มเต็มไปเลย คนละชิ้นไปเลยแล้วก็ตัดกินนะน้ำราดหน่อย คิดว่าไงวันนี้
อันนี้อร่อย อันนี้อร่อยเลยครับทุกคน
นี่ใช้ได้
ผัดไทยไม่ต้องรีวิวอะไรเยอะเนาะ
อาจจะไม่ต้อง
อาจจะไม่ต้องแต่ลองอันนี้ดีกว่านี่นะครับต้องตักตรงโยเกิร์ตนิดนึงข้าวอินเดียของแท้ล้วนๆแบบนี้
อันนี้
ข้าวอินเดียแน่นอนครับ ได้ความหอมของข้าวเพราะว่าข้าวอินเดียเขาจะใส่เครื่องเทศเยอะอยู่แล้ว ตอนนี้อร่อยมาก แล้วเขาแถมเป็นไฟรายด้วยนะครับทุกคน
จัดไป
เฮ้ยทุกคนไม่ต้องอะไรเยอะมากครับ ร้านนี้เราไม่ได้ตั้งใจจะมารีวิวเต็มๆอยู่แล้วสำหรับวันนี้แผนหลักคือเราไปดูบาสก็ใครมามีแผนมา O2 แล้วกัน ก็แนะนำร้านนี้ก็ถือว่าโอเคนะครับทุกคนลองมากินได้ ขอตัวกินกันก่อนนะฮะ เพราะว่าเราต้องรีบนิดนึงแล้ว ตอนนี้จะ5โมงแล้วนะครับ แล้วมันแข่ง6โมงแล้วเดี๋ยวไปเจอกันในสนาม O2 ว่าจะเป็นยังไง เจอกันครับผมโอเคทุกคนกินเรียบร้อยค่าอาหารไป 64 ปอนด์สำหรับอันนี้ ไปชูดหน่อยไหม
ไม่ไหวว่ะ
นักบาสเก่าเลยเว้ย
ไม่ได้แล้ว
โอเคนี่ครับ มาอีกร้านหนึ่งครับทุกคน Snowflake ใช่
ใช่
คนเยอะซะด้วยเย้ทุกคนเดี๋ยวขอตัวซื้อไอติมแป๊บหนึ่งนะฮะ
มาแล้ว
ไอติมครับ milk chocolate กับวานิลาผสมกัน
รสชาติแบบครีเอทีฟมากเลยนะ แบบไม่เคยได้ยินมาก่อนเลยนะ เป็นสองรสที่แบบแปลกที่สุดเท่าที่ร้านเคยทำแล้ว
อันนี้คือ simple ที่สุดไอ้สัส milk chocolate กับวานิลา
ได้ไหมครับ
แต่กินคู่กันอร่อยเลย หวานเจี๊ยบ นี่เราแวะมาดูเอวันก่อนละกันโอ้เท่เลยว่ะ
เท่เลย
ค่อยกลับมาดูวะ
เออเดี๋ยวแข่งเสร็จมาดูวะ
เออ ต้องซื้อเป็นสักตัว
ว่าต้องโดนอ่ะ
โอเค
ตอนออกมาจะปิดแล้วอะไม่แน่ เดี๋ยวค่อยมาวันอื่นก็ได้ไม่ไกลมาก
โอเคทุกคน คนเยอะจัด อันนี้เราจะมาต่อแถวนะครับ แต่ว่าดูคนดิมวลมหาประชาชนต่อแถวแล้วนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวเราไปดูเสื้อก่อนครับ ว่าใน shop มีอะไรน่าซื้อบ้างครับ แต่ขอตัวเดินไปดูเสื้อแป๊บนึงทุกคน นี่นะครับ store ก็คือมีตรงนู้นนะครับทุกคน เห็นไหมคนยืนอยู่แล้วก็ฝั่งนี้ คนต่อแถวเยอะเกิน เดี๋ยวเรามาที่หลังดีกว่า เดี๋ยวเราเข้าไปดูในสนามกันก่อนดีกว่าเนาะทุกคนว่าเขามีอะไรบ้างนะครับโอเคทุกคนตอนนี้เราก็ขึ้นมาข้างบนแล้วนะครับ ตรงที่เราจะเข้าไปนั่งแล้วก็มาซื้อน้ำ
โอ้ยน้ำบ่อแพงสัตว์
น้ำอะไร
4 ปอนด์จะบ้าเราต้องอินว่ะเฮ้ย2อัน6ปอนด์2อันเลย
การตลาดนะครับเป็นการตลาดซื้อสองถูกกว่า
ตู้นี้ใช้ไม่ได้
โอ้โห เกมจัดนี่ครับตู้กดนะครับทุกคนแบบนี้จะได้แล้วนี้โอเคทุกคนตอนนี้คนก็เยอะแล้ว ไปดูข้างในกันนะครับ ว่าจะเป็นยังไงไปซื้อเลย
เข้ามารอหน้า gate แล้ว
gate เรา gate เท่าไหร่ฮะเนี่ยตามข้างหลังเลยครับ มีข้างหลังอยู่ มีข้างหลังเห็นอยู่ แล้วเราซื้ออะไรมาบ้างครับ อร่อยไหมครับวันนี้
ทุเรศมาก
กี่ปอนด์กี่ปอนด์บอกเลย
11
และอันนี้กี่ปอนด์น้ำโง่ๆน่าแล้วเนี้ยครับ
2อัน6ปอนด์ 5คือแพงอ่ะกินข้าวได้มื้อนึงเลยอ่ะ
นี่ฮะอันนี้เราเข้ามาก่อนนะทุกคน คนโคตรเยอะ เท่าที่เราดูเสื้อมาแล้วเนาะ ก็ไอเนี้ย
ไม่ค่อยสวยนะจริงๆแล้วเสื้อ
ก็เลยไม่ซื้อครับมันมีขายหลายที่นะ ขึ้นมาข้างบนตรงนี้ก็มีขาย
แต่ไม่สวยเลย
แต่ไม่สวย พอไปดูใกล้ๆไม่สวยก็เลยไม่ซื้อครับ
เกมนะ
ตอนนี้ประตูยังไม่เปิดนะครับ เราขึ้นมารอ เดี๋ยวรอประตูเปิด เราก็จะพาทุกคนเข้าไปดูกันว่ามีอะไร
แล้วเมื่อไหร่ประตูเขาจะเปิดวะ
นั่นน่ะดิน่าจะอีกนาน
ปิดแรงครับปกติที่เห็นนะ
ติดใส่หน้าเลย
อ๋อแรงอยู่นะ
โอเคทุกคนเดี๋ยวเรารอแล้ว
รอประตูเปิด
ประตูเปิดจริงๆแล้ว
มึงว่านานปะ
อันนี้น่าจะไม่นาน
เอ้าเราไม่ได้คุยเรื่องนี้เหรอ
ก็ คุยเรื่องนี้แหละ
อ๋อ
โอเคคนประตูเปิดแล้วนะครับเราก็นี่ครับ 420 ที่เราเลือกมาเราเข้าสนามมาแล้วครับทุกคน มาดูข้างในว่าจะเป็นยังไง
ข้อดีของมาดู sport entertainment ของอเมริกาคือเพลงมันแน่นอนนะครับ
ใช่ทุกคน เข้ามาแล้วครับ
นั่งแล้วตอนแรกนึกว่าจะสูงไปนะแต่ว่า พอมานั่งแล้วคือฟินนะ ดู
ถ้ามองด้วยตาเปล่าคือไม่ได้ไกลนะทุกคนไม่ได้ไกลขนาดนั้นนะแต่บอกเลยว่า เราอยู่ฝั่งเดียวกับ
พี่เจมเหรอ
ไหน
นั่นน่ะ ท่าชูแบบเนี้ยใช่ป่ะ
ใช่
โอ้
โหเลบรอนเจมส์ โอ้โหเลบรอนเจมส์
เยอะสุดสัตว์
นี่นะฮะอันนี้คือจากกล้องโทรศัพท์ทุกคนเราจะเห็นสนามนะแล้วเราก็จะเห็นนี่ครับทุกคน เลบรอนเจมส์ แอนโทนีเอ็ดเวิร์ดโอ้โหอันนี้คือเราเห็น2คนแล้วนะ แล้วคนนั้นคือใครอ่ะ อันนี้ไม่รู้จักนะทุกคนแต่ดูนี่ก่อนครับเจ้าหนูมหัศจรรย์ แอนโทนีเอ็ดเวิร์ด เห็นชัดอยู่นะเนี่ย นี่บุ๊กเกอร์มาคู่เคอรี่ทุกคน แน่นจัดแต่ละคน นี่นะครับ อันนี้เป็นเควินดูแรนต์ นี่นะครับทุกคน ลงสนาม เลบรอนเจมส์ แอนโทนี
Welcome to tonight's USA Basketball Showcase matchup. Anthony Edwards, LeBron James, Jason
เท ทั
Anthony Davis.
อันนี้คือสตาร์ทเกมนะทุกคน โอ้โห โอ้โห
เนปอล
นี่นะผู้หญิงที่ยืนเมื่อกี้ทุกคนน่าจะมาจากประเทศเซาท์ซูดาน จบ quarter แรกครับทุกคน โอ้ เลบอนเจม เนี่ยตอนนี้สกอร์63-71ครับเซาท์ซูดานนำอยู่นะทุกคน
ใครมาที่เฮียใครวะเนี่ย
ฮอลิเดย์
อ๋อนี่เจ
โอ้ ตอนนี้คะแนนเท่ากันแล้วนะครับเป็นไงฮะเป็นไงฮะ
เฉย ดูเดือดแล้วเคอรี่กับเลบรอนก็เอาแล้วแบกแล้ว
แบกแล้ว
โอ้โหเฮียอะไรเนี่ย
บอกแบกปุ๊บเป็นไงฮะ
แตกเลยปล่อยไก่โชว์หนึ่งที เอาสวย
โอ้ อันนี้คือสกอร์ทุกคนนี่อันนี้ point นะครับ ตอนนี้เคอรี่ทำ12 แต้ม เลบรอนเจมส์ทำ21 แต้มเนาะ เหลือ2 แต้มครับท่านผู้ชม เนี่ยกำลังติวเข้ม ตอนนี้นะครับเวลาเหลืออีก8 วิแล้วก็เริ่มแล้วครับผม โอเคทุกคน ตอนนี้ก็ออกมาเป็นที่เรียบร้อย GoPro ถ่ายไม่เห็นเลย
ไม่ได้ใช้เลยดีกว่า
ยังไม่ได้ใช้ใช้กล้องโทรศัพท์แทนเลยนะทุกคน
เรียบร้อยสกอร์
101 ต่อ 100
ถือว่าสูสีมากลุ้นจนแบบวินาทีสุดท้ายนะ
ใช่ แล้วก็ช็อตเด็ดๆก็ถ่ายเก็บไว้อยู่ ทั้งแอนโทนีเอ็ดเวิร์ด dunk เลบรอน dunk
เคอรี่3 แต้มโคตรไกล
เคอรี่ 3แต้มเกือบครึ่งสนามถือว่ามาดูครั้งนี้คือ
คุ้มนะคุ้ม
คุ้มเราต้องบอกอย่างนี้ก่อนว่า เราก็คงไม่ได้ไปดูบาสที่อเมริกา
ไม่ใช่
แล้วก็
ไม่ได้เห็นเคอรี่กับเลบรอนเล่น
เล่นด้วยกันใช่ คือทั้งหมดอ่ะที่เรามาดูคือเป็น All Star ของ
สุดท้ายแล้ว
เรียกได้ว่าอะไรอ่ะ
ยุคที่เหมือนเราดูมาตอนเด็ก
ใช่
แล้วก็โตมา
แล้วเขาจะเลิกเล่นแล้ว
เลิกแล้ว
แล้วก็อาจจะไม่เห็นแบบทุกคนมารวมตัวกันทั้ง star ใหม่แล้วก็ star เก่าถือว่าวันนี้ครบรสครบรสสอง quarter แรกเกือบหลับ
ใช่เพิ่งหลับเพิ่งหลับไปแล้ว
หลับไปเลย quarter สอง
ใช่แต่ว่า
quarter สามสี่นี่คือดี
พี่เจมเหมือนจะเอาจริง
คือต้องบอกก่อนนะทุกคนว่ามันห่างแต้มห่างมากตอนแรก
quarter สองนี่เซาท์ซูดานนำ16 แต้มเลยนะแล้วอยู่ดีก็comeback มาแบบนิ่งๆอ่ะไม่ได้แบบว่ารวนเลยนะ คือเซาท์ซูดานก็ไม่รวน แต่แค่ USA คือนิ่งมาก
เอาจริงแล้ว
ใช่โคตรนิ่ง
โอเคทุกคนก็เดี๋ยวเท่านี้แหละทำวันนี้เนาะก็พาทุกคนมาดูบรรยากาศเนาะก็เป็น vlog อีกวันหนึ่งที่แบบปุ๊บปั๊บรับโชครวดเร็วทันใจจองตั๋วภายในวันเดียว ไม่ถึงวันชั่วโมงเดียว โอเคทุกคนถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ถ้าชอบกดไลค์ถ้าใช่กดแชร์ถ้าคุณแค่กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ด้วยนะครับผม
จัดไป
สำหรับวันนี้ Sydney Channel ขอตัวลาไปกับเจมี่ก่อนนะทุกคน ทำเหลบอลเจมส์สเตฟเคอรี่ไปแล้ว บ๊ายบาย